วิธีการเช็คมหาวิทยาลัยในจีนว่าดีหรือเปล่านะคะ วิธีการเช็คนี้เนี่ยก็คือว่าไม่ต้องพึ่งคนอื่นเลย ไม่ต้องพึ่งเอเจนซี่สามารถดูได้เลยว่ามหาวิทยาลัยที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยดีหรือเปล่านะคะ เรามาเริ่มจากอันง่ายๆก่อนเลยนะคะ อันง่ายๆอันแรกเนี่ยก็คือว่ามหาวิทยาลัยติดโครงการที่ประเทศจีนหรือเปล่า โครงการ C9 985 211 Double First Class ถ้าติดกลุ่มมหาลัยนี้นะคะ ก็แสดงว่ามหาลัยนี้ก็คือโอเคนะคะ เหตุผลนะคะก็คือว่าความจริงแล้วประเทศจีนเนี่ยมีมหาวิทยาลัยประมาณ 2,000 กว่าแห่ง แล้วรัฐบาลจีนเนี่ยเขาก็ได้เลือกแล้วนะว่ามหาลัยไหนบ้างที่มีคุณภาพและเขาต้องการสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามหาลัยที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยมีติดโครงการ C9 985 211 หรือ Double First Class เนี่ยก็แสดงว่ามหาลัยนี้เนี่ยมีคุณภาพในระดับหนึ่งเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะหางานในประเทศจีนในอนาคตนะคะ การที่เราจบจากมหาวิทยาลัยที่ติดโครงการในเบื้องต้นที่พี่อีบอกไปนะคะ เขาจะมี extra point ให้ก็คือเขาจะมีคะแนนเพิ่มเติมให้ในการขอวีซ่าในการทำงานในประเทศจีนในอนาคตนะคะ ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเอ้ยพี่อี้หนูไม่อยากไปเรียนแบบมหาลัยที่ติดโครงการ 985211 Double First Class มัน แบบกดดันหรือเปล่า หรือว่ามันยากเข้ายากหรือว่าอยากได้ทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกวิธีหนึ่งในการดูนะคะ ว่ามหาวิทยาลัยที่เราดูอยู่เนี่ย ดีหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็น มหาวิทยาลัยนี้เนี่ยเขาสามารถรับนักศึกษาระดับปริญญาโทปริญญาเอกได้หรือเปล่า อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าในประเทศจีนเนี่ยเขาจะมี license ก็คือเขาอะมหาวิทยาลัยวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยไหนนะคะ ที่ต้องการรับนักเรียนระดับปโทปเอกเขาก็จะต้องไปทำเรื่องขอกระทรวงศึกษาก่อน แล้วกระทรวงศึกษาเนี่ยก็จะเช็คว่าโอเค มหาวิทยาลัยคุณเนี่ยดีพอหรือว่ามีคุณภาพสูงพอในการที่จะเปิดระดับปริญญาโทปริญญาเอกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นนี่สำคัญมากก็คือว่าดูง่ายๆเลยว่าโอเค ถ้าสมมติว่าไม่แน่ใจว่าติดโครงการไม่อยากติดโครงการ หรืออยากจะไปมหาลัยที่เขาให้ทุน ก็เช็คเลยว่าเขาอะเปิดรับปโทปเอกด้วยหรือเปล่า บางที่เนี่ยก็คือว่าเขาอะไม่มีแต่ปโทไม่มีปเอก ส่วนบางที่เนี่ยก็คือมีทั้งปโทปเอกก็คือต้องดูให้ชัดเจนว่า เอ้ย ถ้าแน่นอนก็คือมหาลัยที่มีปโทและปเอกจะดีกว่ามหาลัยที่มีแค่ปโทอย่างเดียวนะคะ แต่แน่นอนว่าถ้าสมมติว่าเราอะต้องการที่จะแบบไปมหาวิทยาลัยที่อาจจะไม่ได้มีปโทปเอกแต่ว่าอยากไปเพราะได้ทุนเนี่ย ถ้าอยากจะรู้ว่าต้องหายังไงต่อนะคะ ก็ต้องดูว่ามหาลัยนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นอะไรบ้าง คือแต่ละครั้งเนี่ยบางทีนะคะ ถ้าสมมติว่ามหาลัยเขาแบบโอเคไม่ได้เด่นอะไรอย่างอื่นมาก แต่เขาอาจจะเด่นเรื่องแบบสมมติ e-commerce อย่างเงี้ย หรือว่าเขาแบบเด่นด้านการปฏิบัติ เขาแบบ confirm ให้ว่านักเรียนไปเรียนแล้วแบบมีงานทำหรือว่ามีที่ฝึกงานหรือว่ามีอะไรที่มันโดดเด่นเป็นของเขาเองอะค่ะ ก็ไปได้นะคะ ถ้านอกจากนั้นแล้วเนี่ยพี่อี้ก็ไม่แนะนำเลย คือพี่อี้เห็นมีนักเรียนหลายคนมากนะที่ไปจีน เพราะว่าแบบเอ้ย ก็แค่ไปที่ไหนก็ได้ คืออยากได้ทุนไปที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ หลายคนนะที่ซิ่วกลับมาอะไรเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราแบบเอ้ยไม่แน่ใจแล้วอยากจะแบบลองไปดูแล้วแบบไม่ได้ใช้บริการเอเจนซี่หรือว่าสมมติเอเจนซี่อื่นแนะนำมหาลัยมาแล้วอยากจะเช็คว่ามหาลัยดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถแชร์วิดีโอนี้ไปเพื่อนๆได้เลยนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้กดไลค์แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย